สวัสดีครับมาพบกับผมแอดแมวอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของอาหารที่ไม่เน่าบูดนะ ก็คือสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ดูคลิปนี้เป็นไกด์แนวทางก่อนฮะเวลาที่เราฟาร์มอาหารมาสำหรับคนธรรมดาทั่วไปนะเวลาเล่นเราก็จะไปฆ่าพวกกวางพวกกระต่ายพวกอะไรต่างๆเพื่อให้ได้เนื้อมาถูกไหมครับพอเราได้เนื้อมาแล้วมันจะมีเรื่องของค่า durability หรือ อ่า มันจะมามันจะสามารถหมดอายุได้นั่นเองครับทีนี้ทำไงดี ทำไงดีถ้าเราเอาไปย่างเอาไปเผาแบบนี้อืม มันก็มีเวลาหมดอายุก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมครับแต่ว่ามีวิธีหนึ่งที่ทำให้เนื้อไม่ ไม่ต้องเอาไปเผาไม่ต้องไปย่าง แล้วก็สามารถอยู่ได้ตลอดก็คือเนื้อแห้งครับเนื้อตากนั่นเองครับ วิธีการทำก่อนอื่นเราต้องมีชั้นวางเนื้อตากแห้งก่อนครับทีนี้เราจะวางเนื้อชั้นตากอ่าชั้นเนื้อตากแห้งเนี่ยไอ้ชั้นวางตากเนื้อยังไงดีฮะ ก็ต้องเรียน skill กันครับ skill ก็อยู่อันนี้เลยฮะ skill ทำอาหารโลจิสติกตรงนี้ฮะ เป็นอ่าชั้นวางเนื้อตากแห้งเนาะ โอเคครับ เราก็วางให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ใส่อะไรบ้างครับหนึ่งใส่เกลือครับเราต้องมีเกลือก่อนนะอ้าวพี่เกลือหาจากไหนเกลือหาจากไหนหาไม่ยากครับน้ำทะเลฮะ หาจากน้ำทะเลนั่นเองฮะ นี่ผมใส่ไปหนึ่งร้อยนะฮะใส่เกลือเต็มที่เลย ทีนี้อ่ะพี่แล้วเออแล้วผมจะเอาน้ำทะเลมาได้ยังไงก่อนอื่นต้องมีถุงใส่น้ำครับ เราจะต้องมีถุงใส่น้ำแบบนี้ฮะ ผมครับถุงก่อน ผมครับสองถุงเลยอะ อ่ะฮะเราต้องมีถุงใส่น้ำก่อนครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ตักน้ำทะเลได้นะฮะนี่คือถุงใส่น้ำอ่ะผมได้ถุงมาละผมก็จะเอาถุงใส่น้ำเนี่ยเอาน้ำออกก่อนถุงใส่น้ำมาใส่ตรงนี้ฮะ แล้วเราก็เอาถุงใส่น้ำไปตักน้ำทะเลนะฮะ เดินไปไปหาที่ที่แบบว่ามันจะขึ้นคำว่า drink นะฮะถ้าเกิดขึ้น drink เมื่อไหร่สามารถกดตักน้ำทะเลได้เลย อย่างนี้กดตักน้ำทะเล แบบนี้ พอตักน้ำทะเลเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ได้น้ำทะเลมาเป็นสิบห้าขวดนะฮะ เราก็เอาน้ำทะเลขึ้นมา มาทำให้มันกลายเป็นเกลือนะฮะผ่านทางโต๊ะทำอาหารตรงนี้ นะครับเราก็สามารถสร้างเกลือได้ฮะครับเกลือได้นี่เห็นไหมฮะ โดยการใช้น้ำทะเลอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรมากไม่ต้องใช้ไม้ด้วย พอเราได้เกลือมาแล้วเราก็เอามาใส่ตรงชั้นแบบนี้ใส่เกลือไว้ชั้นบนสุด นี่ฮะเราได้เนื้อตากแห้งมาซึ่งเนื้อตากแห้งเนี่ยข้อดีคือจะเพิ่ม ค่าความอิ่มสามสิบแต่ว่ากลับกันจะลด ค่าน้ำสิบ ดีกว่าเนื้อย่างดีกว่าเนื้อเผาตั้งเยอะนะฮะเนื้อย่างเนื้อเผาเนี่ยฮะ มันมีข้อเสียอยู่ก็คือเพิ่มอาหารก็จริงเออมันเพิ่มอาหารก็จริงนะแต่ว่ามันลดค่า sanity ยี่สิบซึ่งลดค่า sanity เนี่ยเป็นอะไรที่แย่มากนะฮะผมแนะนำให้ทำเนื้อตากแห้งนะฮะ คุ้มกว่าใส่ไปเลยครับ ทำเลยฮะ คุ้มยังไงก็คุ้มนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ใครงงตรงไหนก็สามารถ อ่า คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบถูกใจยังไงฝากแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆดูต่อด้วยนะ อืม ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย